เพลงเอาเพลงมาร้องไม่ได้มีเพลงตัวเอง
<laughs> วันนี้ไม่มีเพลงนั้นก็คือจริงๆก็คือร้องเพลงของตัวเองทั้งหมดครับแล้วก็มีเพลงของน้องวัชราวลีเอามาร้องหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือถ้าเลือกได้ก็ไม่ร้องเลยใช่ไหมพี่
ไม่เอาละครับก็คือตอนนี้เราก็คิดว่าถ้าจบครั้งนี้ก็คือเราก็คิดว่าเราน่า
ไม่เอาเลย
จะพยายามแบบอยู่ในเส้นแบ่งที่ไม่ข้ามไปดีกว่า
รู้สึกไงไหมคะที่ตัวเองก็มีเพลงของตัวเองแต่ต้องแบบแต่ร้องไม่ได้ต้องเอาเพลงคนอื่นมาร้องอะไรอย่างเงี้ยพี่
3-4 เดือนมานี้ชินแล้วครับ <laughs> แต่ตอนช่วงแรกๆยอมรับว่ามันก็มีการแบบเขาเรียกว่า มันใจหายครับบอกได้เลยว่าเราแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเราคงจะแตะต้องไม่ได้เพราะมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆตามเอกสารตามอะไรที่เขาทำไว้ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องทำใจให้ได้อย่างเดียวคือตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำใจได้แล้วก็คือเราทำงานใหม่เดินหน้าไปดีกว่ามีความสุขกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วคะพี่ฟอร์ด
ความคืบหน้าก็ยังเท่าเดิมในสำหรับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็คือว่าเป็นเรื่องของการรวบรวมเอกสารให้พร้อมเพื่อที่จะ เอาไปให้เจ้าหน้าที่สอบสวนอีกรอบหนึ่งพอเอกสารพร้อมทุกอย่างอะไรทุกอย่างปั๊บทางเจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอีกครั้งหนึ่ง ก็ เราก็ได้แต่รอคำตอบจากทางตำรวจ
อันนี้เราจะมีแบบว่าเหมือนดำเนินการทางกับทางเขายังไงบ้างไหมคะที่คิดไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเบื้องต้นสำหรับผมตอนนี้ก็คือว่าถ้าจบอันนี้ก็คือจบดีกว่าก็คือว่าเราขอทำอย่างที่บอกครับทำงานดีกว่า
คือไม่อยากจะ
<laughs> ใช่เราไม่อยาก
โต้ตอบกลับไม่อยากฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่อยากไปใช้เวลาในศาล ในกระบวนการที่มันจะต้องใช้เวลานานมากๆเป็น5 ปี10 ปีอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่พร้อมตรงนั้นนะครับ
ตั้งแต่ไปให้การกับที่สอนอนี้เขาติดต่อมาบ้างไหม
ก็ยังไม่มีโดยตรงเหมือนเดิมครับก็เหมือนตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็คือว่าไม่มีการติดต่อโดยตรงจากผู้ใหญ่แต่ว่าก็จะมีทางแบบพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันก็จะโทรมาให้กำลังใจบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผม
แนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนอะคะพี่ฟอร์ด
แนวโน้มสำหรับคราวนี้ผมก็คิดว่า โดยหลักฐานอะไรต่างๆนะครับเท่าที่คิดเองนะครับก็คือว่าเราก็น่าจะไม่เข้าข่ายผิด ดูจากหลักฐานทั้งหมดที่เราถืออยู่ในมือเนี่ย เราไม่ผิดนะครับแต่ว่าก็คือว่า คราวนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของตำรวจและว่าเป็นยังไงครับผม
หลังจากนี้ก็คือแบบจะทำเพลงตัวเองออกมาใหม่เพื่อที่ได้มีเพลงร้องในงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ทำเรื่อยๆครับจริงๆ10 กว่าปีที่ออกมาจาก RS ผมก็ไม่เคยหยุดทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาแต่ว่าเป็นเพลงองค์กรบ้างเป็นเพลงอัลบั้มตัวเองบ้างอัลบั้มคนอื่นบ้างเราก็จะรวบรวมตรงนั้นทั้งหมดมาให้มันอยู่ในมือเราทั้งหมดแล้วก็ เอาเพลงพวกนั้นน่ะมาทำงานกันใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็งานใหม่ๆก็ทำ
เสียดาย เสียดายไหมคะบทเพลงเก่าๆที่เราแต่งเอง
<laughs> เสียดายครับ
น้ำตาจะไหล
<laughs> คือบางเพลงมันก็มีค่ากับเรามากนะมีค่าทางจิตใจมากแล้วก็อย่างบางเพลงมันก็แบบ เขาทำให้เราได้เขามีคุณค่าเขามีคุณกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เสียใจครับเสียใจ
อย่างเพลงที่เราไม่ได้ร้องเนี่ยค่ะ มันทำให้งานเราลดไหมคะเพราะเหมือนคนดูเขาก็อยากฟังเพลงเก่าๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงจะต้องเป็น อันนั้นก็ต้องให้มันเป็นความฝันไป <laughs> แต่ว่าความจริงก็เราก็ต้องลุยต่ออะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดคนยังชื่นชอบงานของเราตรงนั้นอยู่อะไรอยู่ก็เราก็ยังดีใจนะครับแต่ว่าเราลองไม่ได้จริงครับครับ
มันมีผลกระทบกับงานเราไหมคะเรื่องเวลาการเราไปงานจ้างอะไรเงี้ย
งานจ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกๆสัก 3-4 เดือนแรกนี่กระทบครับ กระทบตรงเลยครับก็คือว่า
คือน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเหรอคะ
ก็คือทุกคนจะลังเล
เออ
แล้วก็จะถามหมดว่าเฮ้ยมีปัญหาป่ะเนี่ยมีปัญหาเปล่ามีปัญหาแต่พอเราทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขาก็เริ่มเห็นแต่ตอนนี้ก็คือ ก็กลับมาเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ
คือทางผู้จัดงานก็เชื่อมั่นกลับมามีความเชื่อมั่นแล้ว
ครับก็ส่วนใหญ่ ผมทัวร์ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วมีการพบปะแฟนเพลงตรงๆตลอดเวลาอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าเราก็ไม่ได้ร้องแค่นั้นแล้วก็มีเพลงเยอะแยะที่ต้องร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมคะที่เราจะไม่ได้ร้องเพลงดังๆในอดีตของเรา
ไม่เป็นไรครับเราก็ทำหน้าที่นักร้องให้เต็มที่ก็คือคนมาดูเนี่ยต้องมีความสุขโอเค ได้ครับ